ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Dr.Zengamulet นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาให้ชมนะครับหนึ่งรายการนะครับนี่เลยนะครับ เป็น 3 เหรียญนี้นะครับ เป็นชุดกรรมการนะครับนะครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับนะครับ นี่ครับ นี่คือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับก็สำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนี่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันหลวงพ่อท่านละสังขารแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยากไปกราบนะครับ หลวงพ่อก็ไปที่วัดห้วยด้วนได้เลยนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อท่านเนี่ยนะครับ ดีทุกรายการแล้วก็นะครับประสบการณ์มากมายนะครับฉะนั้นนี่ครับคือเจริญพรรุ่นแรก เดี๋ยวมาชมกันครับ เจริญพรรุ่นนี้นะครับ จะมีอยู่นะครับในหนังสือนี่เลยนะครับ เกจิแห่งสยามฉบับวันที่นะครับ ปีที่ 2 ฉบับที่ 17 ประจำเดือนตุลาคม 2559 นะครับ นี่เลยฮะเหรียญเจริญพร 59 หลวงปู่พัดวัดห้วยด้วน โชว์ผลงานเพียง 60% เท่านั้น เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่านะครับ ก่อนที่จะให้ชมเหรียญนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่ๆลองชมก่อนนะครับว่าเหรียญนะครับนี่เลย แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับ นี่คือเหรียญเจริญพรรุ่นแรกนะครับเขาบอกไว้ว่านะครับ นี่เลยฮะสืบสานตำนานแห่งเทพเจ้าเมืองสี่แควหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ก็คือว่าหลวงพ่อพัดเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหลานหลวงปู่เทศ วัตถุประสงค์นำถวายนะครับหลวงพ่อพัดเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เห็นไหมฮะถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะ และสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดฐานทหาร และสมทบทุนบูรณะเสนาสนะภายในวัดโคกเจริญนะครับ นี่คือเหรียญนะครับ เป็นต้นแบบนะ ต้นแบบเหรียญนะครับ สูงก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ แล้วก็เป็นวัดทานทหารห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ นี่คือลองพิมพ์นะ ตะกั่วลองพิมพ์นะครับนะครับ นี่คือลายนามนะครับครูบาอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับ พิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกณอุโบสถวัดห้วยด้วนนะครับ วันพฤหัสที่ 10 พฤศจิกายน พศ 2559 นะครับ เวลา 4:09 น.มีหลวงปู่ต่อวัดเขาแก้ว หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ หลวงพ่อสนมวัดพระปรางเหลืองนะครับ หลวงปู่บุญยังวัดนิลาวันประชารามนะครับชุดนี้นะครับก็ นะครับ จะมีจำนวนการสร้างโดยประมาณนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีเนื้อทองคำเนื้อเงินลงยาแดง นวะ หน้ากากเงินเนื้อชนวน เนื้อทองคำขาว นะครับ แล้วก็ เนื้อกระไหลทองโบราณ เนื้อทองเทวฤทธิ์เนื้อโลหะผสม นี่ครับชุดที่ผมอยู่ตรงหน้าผมนะครับ ก็คือชุดกรรมการลงยา จะได้รับ3เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีชนวนลงยานะครับ นี่คือชุดกรรมการ นะครับนะครับ นี่ก็คือ ในส่วนของเหรียญเจริญพร นะครับ รุ่นแรกนะครับหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวผมแป๊บนึงครับผมลองเปิดด้านในสักครู่นะครับ ผมจำได้ว่าด้านในเนี่ยนะครับ จะมีในส่วนของ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมหาไม่เจอ นะครับไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเรามาชมเหรียญกันเลยนะครับ ลักษณะเหรียญนะครับ กระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาคนะครับ นี่ถือว่าสวยมากๆนะครับ นี่ครับ นี่คือเหรียญกระไหลนาคนะครับ ลงยาจีวรนะครับนี่ฮะ หมายเลขนะครับ151นะครับเนี่ยครับเขียนไว้ที่กล่องด้วย151นะครับ แบบนี้เลขหามนะครับ สวยๆเลยนะครับกระไหล นาคนะครับ นี่เป็นกระไหลทองนะครับ ลงยาจีวรแล้วก็ ลงยาตรงชื่อหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ หมายเลขเดียวกันทั้งหมดนะครับ นะครับ นี่เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับ ลงยาจีวรแล้วก็ลงยาสีน้ำเงินแบบนี้ นะครับ รายการนี้นะครับแบ่งบูชาอยู่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจบูชาบอกได้เลยนะครับ รายละเอียดนะครับ นี่เลย นะครับเดี๋ยวให้ชมนะ สวยนะ คือผมว่าแกะได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เหรียญใหม่มากนะครับ คือเหรียญเนี่ยนอนกล่องเลยนะครับ สภาพ นะครับ อันนี้บูชาได้ปกติถ้าแบ่งบูชาย่อยๆนี่ก็องค์หนึ่งก็น่าจะ 2,000 2,500 เลยนะครับ หมายเลข151นะครับ เหรียญนี้กระไหลเงินนะครับ นี่เจริญพร นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้จมูกอาจจะแตะนิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเพราะตอนทำบล็อกหรือเปล่า นะครับแต่ว่ายังสวยร้อยนะ หมายเลข151นะครับ มีโค้ดตัวนี้โค้ดนะด้วย นะครับ ปี 2559 นะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้สวยดีครับ นะครับ ก็อยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะ กล่องก็ยังใหม่อยู่สภาพสวยเลยนะ ได้รับพระ3เหรียญถ้าสนใจบูชาก็นะครับทักได้เลยตามช่องทางนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสม เพราะว่าเป็นเจริญพรรุ่นแรกนะครับ ก็นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหรียญรูปเหมือนรุ่นเจริญพรรุ่นแรก หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม ปี 2559 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ